สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำ Pick a Card นะคะ ในหัวข้อที่ว่าสิ่งที่เขาแสดงออกมานะคะ เขาต้องการอยากบอกอะไรเรา คนที่เขาต้องการจะสื่อถึงหมายถึงเราไหม อันนี้นะคะคือได้มาจากการดู หัวข้อหนึ่งนะคะ การดูดวงให้คนคนหนึ่งแล้วมีความรู้สึกว่า เขาถามมาแล้วมันทำให้เรารู้สึกว่าอยากเอาหัวข้อนี้นะคะ มาลองทำ Pick a Card ดูนะคะ เพราะว่ามันเป็นความรู้สึกที่บางทีเราก็อยากรู้คำตอบเนาะสำหรับคนที่มีความรู้สึกว่ามันยังไม่มีการกระทำที่ชัดเจน เขากับคุณนะคะ อาจจะ ยังไม่ค่อยได้พูดจากัน อันนี้อาจจะเป็นในกรณีที่แอบรัก หรือว่าสถานะไม่ชัดเจนกำลังคุยคุยกำลังดูดูอยู่ แล้วคุณไม่มั่นใจนะคะว่าสิ่งที่เขาสื่อสารออกมา การกระทำที่เขาทำออกมาเนี่ยเขาต้องการบอกอะไรคุณ แล้ว ถ้าเขาต้องการจะบอกเนี่ยเขาต้องการจะบอกคุณหรือเปล่า อันนี้นะคะคือสิ่งที่อยากจะทำให้ ลูกดวงทุกคนดูกันนะคะ วันนี้เราจะมีไพ่ทั้งหมดนะคะ3กองนะคะ กองที่1กองที่2กองที่3นะคะ ให้คุณนะคะหลับตาคิดถึงหน้าใครคนนั้นนะคะ ที่คุณอยากถามถึงมากที่สุดนะคะ แล้วก็ลืมตาขึ้นมาเลือกนะคะ พลังงานที่คุณอยากเลือกมากที่สุด อันไหนมีแรงดึงดูดคุณมากที่สุดให้คุณเลือกกองนั้นนะคะ ค่ะ เลือกไพ่ได้แล้วเนาะ เดี๋ยวเรามาอ่านไพ่กันดีกว่านะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากไพ่กองที่1เค้กสีชมพู เค้กสีชมพูนะ เรามาดูกันว่า พลังงานของเขาตอนนี้นะคะ เป็นยังไงบ้างนะคะ ได้เดทนะคะ 6ดาบไอ้6ไม้เท้านะคะ Emperor ตอนนี้นะคะ เขาอาจจะกำลังวุ่นวายกับการทำงาน วุ่นวายกับ ชีวิตเขานะคะเขาค่อนข้างมีภาระที่จะต้องรับผิดชอบเยอะนะคะ หรือว่ามีงานที่ค่อนข้างจะเยอะ ช่วงนี้เขาอาจจะเหนื่อยเกี่ยวกับเรื่องงานนะคะ หรืออาจจะต้องดูแลรักษาสุขภาพตัวเองนิดนึง เพราะว่าตัวเขาอาจจะทำงานเยอะจนอาจจะป่วยได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าแล้วสิ่งที่เขาสื่อสารนะคะ เขาต้องการจะสื่อสารอะไรนะคะ สิ่งที่เขาแสดงออกการกระทำที่เขาแสดงออกมานะคะเขาต้องการสื่อสารอะไรนะ เดวิล 2เหรียญ 1ถ้วยเขาต้องการสื่อสารถึงสิ่งอะไรบางอย่างไม่ว่าจะเป็นคนหรือว่า อาจจะเป็นคนเก่าอาจจะเป็นคนเคยคุยหรือเป็นคนที่วนเวียนอยู่ในชีวิตเขาหรือคนเคยที่เคยห่างหายกันไปตอนนี้เขาอยากจะสื่อสารว่าตอนนี้เขาไม่ได้อยากห่างหายไม่ได้อยากจากไปไหนเขากำลังหลงไหลคนคนนั้นมากมากๆเลยแล้วกำลังอยากขอโอกาสอีกครั้งหนึ่งถ้า เคยทะเลาะกับคนคนนั้นหรือเคยหมางเมินกันไปหรือว่ายังไม่ได้สานสัมพันธ์เขาอยากจะบอกว่าเขาอยากขอโอกาสนั้นอยากมีการเริ่มต้นอยากสานสัมพันธ์เดี๋ยวเรามาดูว่าแล้วสิ่งที่เขาต้องการสื่อสารเนี่ยเขาต้องการสื่อสารถึงคุณใช่หรือเปล่านะคะเขาสื่อสารถึงคุณไหมคนที่เขาอยากสื่อสารถึงนะ8ดาบ9เหรียญ7ไม้นะคะเขาต้องการสื่อสารถึงคนที่เคยมีปัญหากันคนคนนั้นนะคะจะต้องเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่ดูภายนอกดูดีดูสวยดูหล่อนะคะดูเลิศดูมีทุกสิ่งมีทุกอย่างสามารถอยู่ด้วยตัวเองได้อาจจะเป็นคนโสดอาจจะเป็นคนที่ทำงานเก่งเคยบล็อกหรือว่าเคยห่างหายกันไปนะเขาต้องการจะสื่อสารถึงคนคนนั้นเดี๋ยวเรามาขอขยายไพ่นะว่าคนคนนั้นใช่คุณไหมนะคะ คุณได้ไพ่นะคะ Queen of Wands แล้วก็10เหรียญถ้าอ่านจากการแปลไพ่แล้วนะคะก็หมายถึงว่าคนคนนั้นก็จะเป็นคุณนะคะใช่คุณนะคะถ้าคุณเป็นคนที่ทำงานเก่งเป็นคนที่หมุนเงินเก่งหรือว่าเป็นคนที่ดูอบอุ่นนะคะเป็นผู้หญิงที่มีความมุ่งมั่นนะคะคนคนนั้นต้องเป็นคุณนะ แล้วเมื่อเราจะมาถามต่อว่า สิ่งที่เขากระทำสิ่งที่เขาสื่อสารถ้าเขาต้องการสื่อสารถึงคุณแล้ว ทำไมเขาถึงสื่อสารออกมานะคะ คุณได้ อัศวิน คุณได้เด็กถือเหรียญ คุณได้8เหรียญ คุณได้6เหรียญ และใต้สำรับนะคะ เป็นควีนถือเหรียญ สิ่งที่เขาอยากสื่อสารทำไมเขาถึงสื่อสารออกมาบอกคุณแบบนั้น เพราะเขามีความรู้สึกว่า ความรู้สึกดีๆที่เขาถืออยู่ในมือที่มันค่อยๆพัฒนาอย่างช้าๆช้าๆ ตอนนี้เขาอยากมอบให้คุณแล้ว เพราะเขามองเห็นว่าคุณเป็นคนมีความมั่นคง และเขามีความรู้สึกว่าคุณสามารถเป็นควีนเป็นผู้หญิง เป็นคนรัก เป็นคู่ครองของเขาได้แล้วนะคะ เขามีความรู้สึกอย่างนั้น เขาก็เลยอยากจะสื่อสาร อยากจะแสดงออกมาให้คุณรู้ แต่เขาก็อาจจะไม่อยากพูดตรงๆ เพราะด้วยความที่เขาเป็นคนที่มีฟอร์มจัด มีอีโก้สูงนะ เขาก็เลยขอเลือกเป็นการสื่อสารแสดงออกอย่างอื่นแทน เพื่อให้คุณนะคะ มานั่งอ่านใจ มานั่งเดาใจ บางคนก็ต้องมานั่งเปิดไพ่อย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าข้อความที่เขาอยากบอกคุณนะคะ6ข้อความคืออะไรบ้างนะคะ 6ข้อความที่เขาอยากบอกคุณนะ คุณคือความรัก เขามองว่าคุณคือความรักของเขานะคะ คุณรักคนอื่นหรือเปล่า เขาอาจจะไม่มั่นใจนะ เขาก็เริ่มไม่มั่นใจว่าคุณรักเขาไหม เพราะว่ามันมีการห่างเนาะ เขาอาจจะเคยแบบ ไม่ได้แสดงออกจนคุณอาจจะแบบเฉยๆไปแล้วอะค่ะ ฉันพอแล้ว คือเขากำลังมีความรู้สึกว่าฉันไม่อยากอยู่เฉยๆแล้วอะ ฉันควรจะพอกับการที่จะอยู่นิ่งๆ เพราะว่า ฉันอยากให้เราเป็นแฟนกัน เพราะว่าเขาอดทนไม่ไหวแล้วค่ะ ถ้าอยู่นิ่งๆไม่ทำอะไรเลยเนี่ย อาจจะต้องเสียคุณไปนะ ไม่มีใครเข้าใจฉันเหมือนคุณ เพราะเขารู้สึกแล้วว่าคุณคือคนที่เข้าใจเขามากที่สุดนะ คุณไม่แสดงออก แต่ตอนนี้คุณไม่แสดงออกอะไรแล้วอะเหมือนกับเขาก็เลยพอคุณไม่แสดงออกอะไรแล้ว คุณนิ่งแล้ว เขาก็เลยมีความรู้สึกว่า เฮ้ย เขาไม่โอเคละ เขาเริ่มแอบมองพฤติกรรมการเปลี่ยนไปของคุณ จนทำให้เขารู้สึกว่าไม่ มันจะต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว เพื่อที่จะให้คุณนะคะ กลับไปเพื่อที่จะแสดงออกให้คุณเห็นว่าเขาเองอ่ะ เขาก็รู้สึกมีใจให้คุณ รู้สึกชอบคุณนะ รู้สึกว่าอยากเริ่มต้นความสัมพันธ์กับคุณนะ นี่คือสิ่งที่เขาอยากบอกนะคะ เพราะฉะนั้นเรามาสรุปตามหัวข้อกันนะว่า ท่าทางที่เขาแสดงออกสิ่งที่เขาต้องการแสดงออก เขาต้องการสื่ออะไรและคนที่เขาสื่อถึงหมายถึงคุณไหม เขาต้องการสื่อว่าเขาอยากจะเริ่มต้นความสัมพันธ์ เขาชอบคุณ เขาอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณนะคะ แล้วถามว่าคนคนนั้นที่เขาอยากสื่อใช่คุณไหมใช่คุณนะคะก็ดีใจสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่1ด้วยนะคะก็ขอให้ทุกคนมีความสุขสมหวังในความรักนะคะไม่ว่าคุณจะมีความรักแบบไหนนะคะแอบรักสถานะไม่ชัดเจนมีคนคุยนะคะหรือมีแฟนก็แล้วแต่ขอให้คุณสมหวังนะคะ ก็ขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปนะคะฝากกดไลค์ฝากแชร์ฝาก Subscribe ด้วยนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะแล้วก็เดี๋ยวดูดวงส่วนตัวเดี๋ยวจะแนบรายละเอียดไว้ให้นะคะวันนี้ไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
มีคนโทรหาอยู่นะ
สวัสดีค่ะเดี๋ยวเรามาดูไพ่กองที่2กันนะคะ
รับสายหน่อยนะครับ
ไพ่กองที่2นะคะเรามาดูตัวตนของเขากันก่อนนะ ได้คิงไม้เท้านะคะ The World 8ไม้เท้าคนคนนี้นะคะเขาอาจจะเป็นคนที่ทำงานเก่งนะคะพูดเก่งมีการสื่อสารใช้คำพูดเยอะนะคะอาจจะเป็นคนต่างชาติต่างภาษาได้หรือว่าเป็นรักออนไลน์นะคะเขาเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นนะคะในการทำงานมากๆนะคะ เรามาดูว่าแล้วสิ่งที่เขากระทำอยู่ สิ่งที่เขาแสดงออกสิ่งที่เขากระทำอยู่ตอนนี้เขาต้องการสื่ออะไรนะคะ สองถ้วย เด็กถือถ้วย อัศวินดาบเขาต้องการสื่อถึงความรักนะเขาต้องการที่จะมีความรักอะค่ะเขาอยากแสดงออกทางความรักนะอย่างแบบกระทันหันเลยเขาอาจจะพบรักกระทันหันหรือมีความรู้สึกแบบ อยากรักกับใครสักคนกระทันหันเขาเลยคิดว่าเขาควรจะแสดงออกนะเขาเป็นพวกประเภทที่แบบ ยอมเสี่ยงกล้าได้กล้าเสี่ยงนะคะก็เลยแสดงออกมานะ แล้วเรามาดูว่าการกระทำที่เขาแสดงออกนะคะที่เขาต้องการสื่อถึงเนี่ยที่เขาสื่อมาเนี่ยเขาต้องการจะบอกคุณไหมนะคะ คุณได้ อัศวินถ้วย1ดาบ2ดาบนะคะ เดี๋ยวเราขอเปิดไพ่ขยายนะคะคนที่เขาต้องการจะสื่อถึงนะคะใช่คุณไหมนะ King of Cup เด็กดาบเขาอาจจะไม่ได้แสดงสื่อถึงคุณก็ได้นะเขาอาจจะแสดงถึงทั่วๆไปว่าเขาอยากจะมีความรักนะใครสนใจเขาไหมหรือว่าตอนนี้เขากำลังแบบ เดินทางตามหาความรักหรือไม่เขาก็มีคนในใจอยู่2คนนะคะตอนนี้เขากำลังสับสนลังเลนะคะอาจจะตัวคุณอยู่ในช้อยนั้นหรืออาจจะมีใครเพิ่มเข้ามานะคะ และเขาต้องการอะไรจากการสื่อสารครั้งนี้นะคะเดี๋ยวเรามาอ่านไพ่กันเขาต้องการอะไรจากการสื่อสารครั้งนี้ 3ถ้วย 7เหรียญ แฮงแมน เขาต้องการให้ใครสักคนนะคะใน1ใน3ความสัมพันธ์นี้แสดงออกถึงความพยายาม เหมือนตอนนี้เขาเลือกไม่ได้อะค่ะ ถ้าคุณอยู่ในสถานการณ์ที่มีรัก สามเศร้ารักซ้อนหรือว่าคนที่คนคุยมีช้อยนะคะ มันอยู่ในสถานการณ์ที่ตอนนี้เขากำลังลังเลแล้วเขาอยากให้คุณแสดงออกนะ เหมือนเนี่ยที่เราเห็นนะคือเขาอยากมีรักแท้เขาอยากมีรักที่จริงใจอยากมีรัก ที่เป็นแบบ ที่ได้คบหากันเป็นจริงเป็นจังอะแต่ตัวเขาเลือกไม่ได้อะค่ะเพราะฉะนั้นถ้าคุณอยู่ในช้อยนะให้คุณนะคะ พยายามนะคะแสดงออกแล้วกันว่าคุณเป็นคนนั้นคุณสามารถเป็นเพื่อนเขาได้ด้วยเป็นคนรักเขาได้ด้วยสามารถไปไหนกับเขาได้ทุกที่นะคะ แล้วทำให้เขามั่นใจนะแล้วเขาอาจจะแบบ เลือกได้อะตอนนี้เหมือนเขากำลังสับสนนะ เหมือนเขากำลังสับสนมากเลยอะค่ะ ใต้สำรับคุณได้เนี่ย ควีนถือดาบคุณเองอาจจะเป็นคนตรงไปตรงมาแรงๆก็ได้นะมันก็เลยทำให้เขาแบบ ไม่มั่นใจด้วยส่วนหนึ่งคือหรือคุณอาจจะไม่ได้แสดงออกว่าคุณก็ชอบเขาอะ หรือว่าคุณไม่ได้แสดงออกว่าคุณชอบเขามากขนาดนั้นมันเลยทำให้เขามีความรู้สึกลังเลในกรณีถ้าเขามีสองคนนะแต่ถ้าเขาไม่ได้มีใครสองคนเลยอะ มันมีความรู้สึกว่าเขากำลังมีความรู้สึกว่าเขาอยากมีความรักแล้วแต่คุณอะไม่ได้แสดงออกชัดเจนให้เขาเห็นเลยแล้วเขาอาจจะแบบถ้าคุณยังไม่ได้แสดงออกอะไรถ้าคุณยังไม่ได้มีใจให้เขาเขาอาจจะแบบไปแสวงหาความรักอะค่ะไปตามหาความรักที่เป็นของเขาจริงๆอันนี้คือสิ่งที่เขาอยากจะบอกนะคะเดี๋ยวเรามาดูข้อความของข้อความที่เขาอยากบอกคุณกันนะคะ เราไม่เหมาะสมกันเนี่ยเขาเริ่มคิดแล้วนะคะว่าคุณกับเขาไม่มีเหตุผลไม่เหมาะสมกันฉันมีเหตุผลเขาก็บอกว่าตัวเขามีเหตุผลนะคะที่คิดแบบนั้น อยากให้ฉันอยู่ด้วยไหมเพราะว่าคุณเองก็แข็งใส่เขานะคะเขาว่าอยากมีความรักแล้วอะ ฉันรักคุณมากกว่าที่คุณรู้นะ คุณอาจจะไม่เชื่อเขาก็ได้นะหัวใจของฉันเป็นของคุณ คุณคือความอบอุ่นของฉันเพราะฉะนั้นนะคะเราอยากจะบอกว่าคนที่เลือกไพ่กองที่2นะถ้าคุณไม่ได้แสดงออกให้เขาเห็นเลยแล้วคุณอาจจะยังไม่ได้ทำความมั่นใจให้เขาอะเราอยากจะบอกว่าคุณต้องรีบนะคะเพราะว่าเขาอยากมีความรักแล้ว ไม่งั้นนะเขาอาจจะไปแสวงหาความรักจากคนอื่นหรือว่าอาจจะมีคนมาหยิบยื่นความสัมพันธ์ความรัก ตรงอื่นแทนคุณนะเพราะว่าสิ่งที่เราเห็นนะคือเขากำลังแบบ สื่อสารถึงตัวคุณด้วยถึงคนทั่วๆไปด้วยอะถึงแบบให้เห็นว่าเขาต้องการความรักที่แท้จริงต้องการความรักที่จริงจังต้องการคนที่เหมาะสมกับเขาคนที่ชอบเขาคนที่รักเขาจริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เอาใจช่วยนะ มาสรุปกันนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่2นะคะ ว่าสิ่งที่เขากระทำสิ่งที่เขาแสดงออกนะคะเขาต้องการสื่อสาร ถึงอะไรเขาต้องการสื่อสารว่าเขาว่าอยากมีความรักแล้วนะเขาไม่อยาก แบบเป็นแค่คนคุยหรือว่าไม่อยากที่จะแอบมองแอบชอบใครไปวันวันหนึ่งหรือว่าคุยกันไปแล้วไม่ได้มีสถานะ แล้วสิ่งที่เขาต้องการสื่อคนที่เขาต้องการสื่อใช่คุณไหมจริงๆเรามองว่าเขาไม่ได้สื่อถึงคุณคนเดียวเขาอาจจะสื่อถึงคนทั่วๆไปด้วยเพราะว่าเขาเริ่มมีความรู้สึกว่าตัวคุณไม่ได้ชอบเขาตัวคุณอาจจะคิดกับเขาแค่เพื่อนแล้วมันทำให้เขารู้สึกว่าถ้าคุณไม่ได้คิดอะไรเขาก็จะขอตัดสินใจที่จะลองมองคนอื่นคนที่เขามีใจให้กับตัวเขาจริงๆอะนะคะ ก็ยังไงก็ใจช่วยนะคะให้คนที่เลือกไพ่กองที่2สมหวังนะคะก็ขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปกันฝากกดไลค์ฝากแชร์ฝาก Subscribe ด้วยนะคะแล้วดูดวงส่วนตัวเลยเราจะแนบรายละเอียดไว้ให้นะคะวันนี้ไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ ที่ดูเคย มาดูกองที่3กันนะคะ เรามาดูพลังงานของเขากันนะคะว่าพลังงานของเขานะคะเป็นแบบไหน7เหรียญ แฮงแมนอัศวินเหรียญเขาคนนี้เป็นคนที่นะคะบ้างานทุ่มเทกับการงานเป็นคนที่ทำอะไรเชื่องช้านะคะต้องการสร้างความมั่นคงให้ชีวิตนะคะเป็นคนคิดมากนะคะโดยเฉพาะเรื่องการเงินการงานเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะคิดมากๆเลยนะ เดี๋ยวเรามาดูว่าสิ่งที่เขาต้องการสื่อสารนะคะการกระทำที่เขาแสดงออกมาเนี่ยเขาต้องการสื่อถึงอะไรนะ Temperance 3เหรียญ5ดาบเขาต้องการสื่อถึงการเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์น่ะบางคนนะคะเป็นเพื่อนกันอยู่เนาะไม่มีสถานะที่ชัดเจนสักทีแล้วเขาต้องการแสดงให้ออกให้ถึงว่าเขาจะไปแล้วนะเขาอยากจะขยับจากความสัมพันธ์นี้แล้วนะถ้าคุณไม่ขยับหรือว่า มันไม่มีความชัดเจนถ้ายังเป็นแค่เพื่อนอยู่อย่างนี้เขาก็จะไปแล้วนะเพราะเขามีความรู้สึกว่า เขาเองก็เป็นคนช้าแล้วอะแต่คนที่เขาคุยด้วยคนที่เขาสื่อสารด้วยอะมันช้ากว่า เดี๋ยวเรามาดูว่าสิ่งที่เขาต้องการสื่อสารสิ่งที่เขาบอกมาเนี่ยเขาต้องการสื่อสารถึงคุณหรือเปล่านะคะคนที่เขาสื่อสารถึงใช่คุณไหมนะ 6ถ้วย 6ดาบ The Moon คนคนนั้นต้องเป็นคนเก่าๆ เป็นคนที่อายุน้อยกว่า หรือว่าเป็นคนที่เคยจบความสัมพันธ์ไปแล้ว เป็นแฟนเก่านะคะ เดี๋ยวเรามาขยายไพ่เพิ่มนะคะ ว่าใช่คนคนนั้นใช่คุณไหม 10ไม้ Queen of Cups คนคนนั้นนะคะอาจจะเป็นคุณนะ ถ้าคุณเป็นคนที่อยู่ไกลจากเขานะคะ หรือเป็นคนที่แข็งๆ แต่เป็นคนจิตใจดี อาจจะเคยร่วมงานด้วยกันก็ได้นะ ถ้าคุณเป็นแฟนเก่าหรือเป็นคนที่เคยคุยเก่าๆเนี่ย เขาต้องการที่จะสื่อสารถึงคุณนะ เรามาดูว่าที่เขาสื่อสารนะคะ เขาต้องการอะไรนะ เขาต้องการอยากบอกว่าเขาขอโอกาสอีกครั้งหนึ่ง เขาอยากพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ จากความรู้สึกเล็กๆให้มันยิ่งใหญ่ขึ้นนะคะ อยากจะมาเป็นคนที่ทำให้คุณรู้สึกดีมากขึ้น หรือว่าอยากจะมาคอยอยู่เคียงข้างคุณนะคะ ใต้สำรับเราได้ King of Cup นะคะ เขาอยากจะเปิดเผยความรู้สึกที่มีทั้งหมดนะคะ เขาอยากจะบอกว่าเขาชอบคุณ เขารักคุณนะ เขาอยากจะบอกว่าที่ผ่านมาเขาอาจจะตัดสินใจช้า แต่ตอนนี้นะคะ เขาตัดสินใจแล้วนะ เดี๋ยวเรามาดูว่าสิ่งที่เขาอยากบอก ข้อความที่เขาอยากบอกคุณนะคะ 6 ข้อความนะเราไม่เหมาะสมกัน ตอนแรกเขาคิดว่าคุณกับเขาไม่เหมาะสมกันนะ แต่เพราะว่าคุณทำให้เขายิ้มนะคะ คุณทำให้เขามีความสุขแหละ เขาก็เลยบอกว่ารอหน่อยนะ เห็นไหม เขาช้าแต่เขากลับมาแล้วนะ ฉันรักคุณนะ ตกหลุมรัก เขาอาจจะตกหลุมรักคุณโดยที่ไม่รู้ตัวก็ได้นะคะ ขอบคุณที่อยู่ข้างกันเสมอ คุณอาจจะไม่เคยทิ้งเขาไปไหนเลยอะเขาก็เลยรู้สึกว่าเขาทำให้คุณเสียใจหรือเปล่า มันก็เลยเป็นการที่เขาจะกลับมาขอโอกาสกับคุณอีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยวเรามาสรุปกันนะคะ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่3นะ ถามว่าสิ่งที่เขากระทำ สิ่งที่เขาแสดงออก เขาต้องการสื่อถึงอะไร เขาต้องการสื่อว่าเขาผิดไปแล้ว สิ่งที่เขาตัดสินใจช้า หรือว่าทำให้คุณเสียใจ ทำให้คุณเดินจากเขาไป เขาอยากจะขอโอกาสกับคุณอีกครั้งหนึ่งแล้วถามว่าคนที่เขาอยากสื่อสารถึงใช่คุณไหม อันนี้มีโอกาสที่จะเป็นคุณค่อนข้างที่จะสูงมาก ถ้าคุณเป็นคนเก่า ถ้าคุณเป็นคนที่เขาเคยทำให้คุณผิดหวังเสียใจ หรือเขาไม่เคยแสดงออกชัดเจนนะคะ ก็ยังไงก็ขอบคุณนะคะที่เข้ามาดูไพ่ เข้ามาเลือกไพ่ เข้ามาเล่น Pick a Card ด้วยกันนะคะ ขอให้คนที่เลือกไพ่กองที่3มีความสุขสมหวังในความรักนะคะ ฝากกดไลค์ ฝากแชร์ ฝาก Subscribe ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะ ดูดวงส่วนตัวเดี๋ยวจะแนบรายละเอียดไว้ให้นะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ